จิตเปรียบเหมือนน้ำ ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำ ทำความดี ต้องฝืนใจไม่ให้ไหล ไปตามกิเลส ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยที่ติดตามเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกดวงชะตาเพชรบุรี วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้หมอปุญได้มาสัญจรที่ร้าน บี แอนด์ บี Haircut เจ้าของร้านก็คือน้องโบกับน้องบิวนะครับ ซึ่งมาสัญจรที่นี่นะครับ เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับคิวรันไปถึง สี่สิบ คิวแล้วนะครับ ครั้งล่าสุดที่ได้กลับบ้านดึกๆก็มาที่นี่ครับผม แถววัดไร่ขิงนะครับ ครับ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นพระพิฆเนศนะครับ น่าจะเป็นองค์ประธานของบ้านของคุณโบคุณบิวนะครับ พลังเยอะมากนะครับ พลังเยอะมาก ขอยอดแสนได้แสนครับ ขอห้าหมื่นให้ได้ห้าหมื่นครับผม สุดยอดจริงๆนะครับ ร้านเล็กๆนะครับ ร้านขายของชำนะครับ กำไรเป็นแสนนะครับ กำไรเป็นแสนเลยเดือนหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับ ที่ทุกคนนั่งรอนะครับ ตอนนี้ได้ ได้สอบถามแล้วว่าไปถึง สี่สิบ คิวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ เก้าโมงสามสิบสี่ นาทีนะครับ แต่ว่าน่าจะมาจับบัตรคิวแล้วก็ออกไปทานข้าวข้างนอกไปนั่งร้านคาเฟ่นะครับ โอเคครับ สอบถามครับผม
ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
เออไร่ขิงค่ะ
อ๋อ ไร่ขิง
จ้า
เคยสักไปหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังครับ เอ่อ ติดตามมานานหรือยังครับ เพจหมอปุญ
เพิ่งเพิ่ง
เพิ่งจะมาครั้งแรก
ไม่ใช่เพิ่งมาครั้งแรก เขาบอกต่อ
บอกต่อ
บอกต่อทีนึง เขาโอเคขึ้นเขาก็บอกต่อ
ครับ โอเคขึ้น
เดี๋ยวจะขอเพจนะคะ
อ๋อ ครับผม
ตอนนี้จะติดตามประจำเดี๋ยวที่ไหนไปลงตรงไหนเขาจะติดตาม
อ๋อ โอเคครับ แล้วยังไงครับ พอ พอเห็นในเฟซ ใน ในเพจแล้ว เห็นในเฟซแล้วแบบเห็นการเคลื่อนไหว เห็นการไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย รู้ รู้สึกยังไงครับ มัน
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะ ยังยังไม่ได้ดูเลย
อ๋อ ยังไม่ได้ดู
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะมาหนแรก เพิ่งจะมาหนแรกนะ
อ๋อ
แล้วคนที่คนที่เขาสำเร็จไปอ่ะ
มีคนบอก
เขาเล่าให้ฟังเขาไปซื้ออาหารที่ร้านเขาเล่าให้ฟัง
ครับผม
ก็เลยนัดมา
นัดมา
ก็รู้ในเพจเนี่ย เมื่อวานลูกมาขอเบอร์
ก็ติดตามในเพจนี่แหละ
อ๋อ
ติดตามก็เลยนี่เดี๋ยวจะเอาเพจจะติดตาม
อ๋อ โอเคครับ
ค่ะ
ครับผม อ้าวแล้วตอนนี้ถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วคิวคิวที่เท่าไหร่ครับ
สิบสิบเจ็ดสิบแปดน่ะ
ครับ
อยากกลับบ้านไปขายของ
<laughs> กลับไปก่อนก็ได้
คนเต็มร้านเลย
กลับไปก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยว
คนเต็มร้านเลย
ครับผม
ขายไม่ทัน
โอเคครับ มาจากที่ไหนครับผม
มาจากตรงแถวคลองยาวตรงนั้นมันใกล้ๆเซ็นทรัลศาลายาครับ
อ๋อ แล้วติดตามเพจได้จากช่องทางไหนครับ ใครแนะนำ
อันนี้เพจหมอปุณใช่ไหมคะ
นี่เลย
ครับ
คนแนะนำก็เจ้าของร้านบีบีครับพี่โบพี่วิว
อ๋ อ โอเคครับแล้ว
แฟนมันมาทำผมไง
อ๋อแล้วยังไงครับ
ครับ
ยังไงเขาเขาพูดยังไง หรือว่าเหมือน
คือหนูเห็นในเพจใช่ไหมแบบว่ามีคนแบบถูกหวยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
อืม อ่า
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย
ติดตาม
คนที่สักด้วยเนี่ยสักครั้งแรกปุ๊บมีโชคมีลาภแล้วผมอะอยู่กับโชคกับลาภผมขายลอตเตอรี่
อ๋อ
เผื่อผมจะหยิบได้รางวัลใหญ่ๆมั่ง
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
คิวที่เท่าไหร่เอ่ย
คิวที่หกกับที่เจ็ดครับ
อ่า โอเคครับ มาจากไหนครับผม
มาจากนครสวรรค์ครับ แต่ว่ามาได้มามาได้งานอยู่ที่นี่ครับที่นครปฐม
อ๋อ อ๋อ มามาอยู่นานหรือยังครับ
เพิ่งมาครับ ก็ติดตามเพจมานานแล้วก็เลยดวงดีครับ
อ๋อครับผม เออ ดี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 ชมถือว่าได้โอกาสดี
ก็เลยหวังว่าจะได้จะได้โอกาสดีตามมานานอยากไปสักแต่ว่าไม่มีโอกาสมันไกลหมดเลยครับ
ครับผม
นครสวรรค์ก็เลยได้โอกาสได้มาทำงานที่นี่ก็เลยแวะมานี่
โอเคครับ
ตามมานานครับดีครับดีครับ
ขอบคุณครับ <laughs> โอเคครับ นี่ สองท่านนี้มาจากไหนครับผม
มาจากหนองแขมค่ะ
หนองแขม เคยสักไปหรือยังครับ
ไม่เคย
เคยสัก อันนี้เคยสัก
อันนี้ไม่เคยค่ะ
อันนี้เหมือนไปโดนหลอกมา
ไม่ชอบติดตามหมอปุณมาเป็นปีแล้ว
<laughs> ผมหยอก ผมหยอก
นับถือค่ะ
ครับผม
ศรัทธาบารมีถึงเกิด
ติดแสดงว่าติดตามมานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดูก่อนให้แน่ใจว่าของจริงแน่นอน
อ๋อ โอเคครับโอเคของจริงแน่นอนครับ
ค่ะ แต่คิวที่สี่สิบนี่
พวกเรา
ขนาดมาแต่เช้าเลย
<laughs> ไปทานข้าวก่อนไหม
ฮะอ๋อไปทำมาแล้วค่ะนี่
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวนั่งเล่นก่อนก็ได้
ทำมารอบที่สอง จ้า
ครับผม ครับ
มาขายของ
ขอยขายของ เคยสักไปหรือยังครับ ยัง ยังไม่เคย อยู่แถวนี้เหรอครับ เป็นเพื่อน
เป็นน้องพี่โบค่ะ
อ๋อ เป็นน้องน้องสาวแท้ๆใช่ไหมครับ นี่ ก็เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งครับ คือพวกเรามาสัญจรที่นี่นะครับ ที่นี่มีของ ให้ขาย ขายใช่ไหมไม่ใช่ทำโรงทานเนาะ ขาย <laughs> อ่า คนในพื้นที่มีรายได้ด้วยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
หนูก็แต่แต่ว่าหนูไม่ได้ตอบโต้เขานะหนูก็แค่บอกขึ้นไปแบบนี้ หนูรู้สึกว่ามันมันไม่เหมาะ เนาะ
ไม่นี่เหมือนเขาเพื่อผลประโยชน์คือแบบพอเราพอเราไม่มีผลประโยชน์เขาก็ว่าเราไม่
หนูก็ผมแม่อะทำได้เลยบอกผมไม่ต้องทำแหละพูดกับหนูแบบเนี้ยหนูบอกเอาไม่ทำไม่เป็นไรบ้านหนูไม่ได้ต้องเช่าหนูซื้อบ้านเงินสดหนูก็ขอออกก่อนหนูก็พูดแบบนี้เลยนะ เอ้าทำไมต้องว่าเราแบบนี้หนู ร้านเหมือนจะสุดท้ายมันเป็นร้านที่เขาแต่งแต่งชุด
ครับ ซึ่งองค์นี้ก็เป็นน่าจะเป็นองค์ประธานนะครับ
โบอ่ะเขาจะเอาเขาไปแต่งชุดแล้วก็มีองค์เนี้ยอยู่ในนั้นแล้วหนูมารอนานมากเลยอะหนูก็เดินเล่น
แล้วหาไม่มีแล้วรู้สึกไม่มีแล้วองค์ไหนเท่านี้
ไม่ไม่มีเขาบอกว่า
ผมเชื่อว่าพลังความศรัทธานะครับพลังท่านมีพลังมากๆเลย
เขาพูดบอกว่าใน ในร้านอ่ะ